4 เรื่องต้องรู้ก่อนเรียนปริญญาโทสาขากฎหมายระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษเรียนปริญญาโทสาขากฎหมายระหว่างประเทศได้ไหม
จริงๆ คืออยากให้ทุกคนนะคะลืมความกังวลนี้ไปได้เลย เพราะว่าเราจะสามารถที่จะแบบพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้ในระหว่างการเรียนด้วย
อาจารย์ที่สอนจะสอนเป็นภาษาไทย แล้วเวลาเขาอธิบายที่เป็นแบบว่าปัญหากฎหมาย ก็จะเป็นภาษาไทย ซึ่งเราสามารถเข้าใจ ได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันจะใช้ภาษาที่มันคล้ายๆกัน พอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ เข้าใจมันแล้วก็จะพัฒนาภาษาเราไปได้ด้วยในอนาคตเนี่ยค่ะ
หาหัวข้อ thesis ยากมากไหม
โอ้ยจะบอกว่าจริงๆ สาขาเนี้ยง่ายหาหัวข้อ thesis ง่ายมากเลย
สาขานี้นะคะมีหัวข้อ thesis เนี่ยที่หลากหลายมากเพราะว่าเรามีโอกาสได้เลือกเรียนวิชาต่างๆนะคะ มากมายเลย เช่น กฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน กฎหมายอวกาศ กฎหมายทะเลนะคะ
อาจจะจับกฎหมายระหว่างประเทศด้วยไปบวกกับสาขาอื่นหรือ field อื่นประกอบได้นะครับ
มีประสบการณ์การทำงานนะคะ ก็ลองดูสิ่งใกล้ตัวว่าในการทำงานของพวกท่านเนี่ยเจอปัญหาและอุปสรรคอย่างไรบ้าง ที่จะนำกฎหมายระหว่างประเทศมาจับได้ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ก็คือได้หัวข้อมาจากประสบการณ์การทำงานเช่นกันค่ะ
มีกิจกรรมนอกห้องเรียนไหม
ไม่ได้เรียนแค่เฉพาะห้องเรียนค่ะ แต่เรายังมีทุนนะคะสำหรับการศึกษาไปดูงานที่ต่างประเทศค่ะ ให้สำหรับนักศึกษาป.โททุกคนนะคะ ในระหว่างที่เรียนนะคะ ในรุ่นได้มีการเลือกไปที่ประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสที่จะไปแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ กับอาจารย์และก็นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยที่เวียดนามด้วยค่ะ
ทัศนศึกษาดูงานนะครับที่ก้อเชิงนะครับจังหวัดตาก ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีโอกาสลงไป พื้นที่นะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องสิทธิสถานะเกี่ยวกับบุคคลนะครับ
จบปริญญาโทสาขากฎหมายระหว่างประเทศจะทำงานอะไรได้บ้าง
ถ้าในเชิงราชการนะทุกกระทรวงอ่ะเขาจะมีหน่วยที่ดูเรื่องต่างประเทศ แล้วทุกกระทรวงอ่ะเขาก็จะดูกฎหมายระหว่างประเทศอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือว่าความร่วมมือระหว่างประเทศอะค่ะ
ทำงานในองค์กรภาคประชาสังคมค่ะ ที่มีการให้ความช่วยเหลือในด้านแรงงานข้ามชาติค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นบริษัทเอกชนใหญ่ ๆ อย่างเช่นแบบ ที่เขามีบริษัทแม่อะไรเงี้ยอยู่ในต่างประเทศเนาะ อันเนี้ยเขาก็ต้องการคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศนะ เพราะว่า ในการทำธุรกรรมข้ามประเทศเนี่ยเราเองก็ต้องทำตามกฎหมายระหว่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะ
เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือสแกน QR Code ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ